เมื่อวานนี้นะฮะตอนที่ทุกท่านเจอผมในคลิปเนี่ย ข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือกันอยู่ ยังลือกันแบบขำๆตอนผมเล่าเรื่องนี้ในคลิปผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดโอเคหลายคนบอกอย่าไปอะไรกับมันมากมันไม่ได้ผูกพันมันไม่ได้รักมันไม่ได้มีเยื่อใยอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ามันมีมันไม่ย้ายไปหรอกนะมันไม่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรอกจริงๆอ่ะความใฝ่ฝันมันคือเล่นให้เรอัลมาดริดเข้าใจ อันนี้รู้อยู่นะอันนี้รู้กันอยู่ผมว่าเด็กผีส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องนี้ แต่ด้วยความที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเป็นนะฮะเป็นเขาเรียกว่า เป็นนักเตะ1ใน2นักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกณปัจจุบัน มันเปรียบเสมือนความภูมิใจนะครับมันเปรียบเสมือนแบบ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคเขาอาจจะไม่ได้รักปีศาจแดงเขาอาจจะแบบ เป็นตำนานของเรอัลมาดริดมากกว่าอันนั้นเข้าใจอันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับแต่ในฐานะที่เขาแจ้งเกิดกับปีศาจแดงนะตอนดาวรุ่งตอนที่ยังอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักนะครับถามดิผมถามเลยดิ ถ้ามาดริด คิดว่าโรนัลโดเก่งอ่ะ มึงไม่เอาไปตั้งแต่ตอนนั้นไรสัตว์มึงรอให้มันได้บัลลงดอร์ก่อนรอให้มันได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนรอให้มันได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนทำเหี้ยอะไรล่ะ ใช่ไหมครับคือ เด็กผีก็เคลมได้เหมือนกันนะครับว่าเนี่ยมันเป็นผลผลิตนะครับมันเป็นนักเตะมันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มันเป็นนักเตะในตำนานเอาพูดแบบนี้ดีกว่า อย่าไปบอกเลยฮะไม่ต้องไปเอาหรอกอุ๊ยฟานเพอร์ซี่เป็นตำนานมากกว่าอุ๊ยเบอร์บาตอฟเป็นตำนานมากกว่าอุ๊ยคนนั้นคนนี้ ไม่ต้องหลอกตัวเองนะครับ คือคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย มันคือตำนานหมายเลข7ของแมนยูมันเป็นนักเตะที่ถ้าเอาง่ายๆถ้าจัดนักเตะ ถ้าจัดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาล11ตำแหน่งโรนัลโดมันติดแน่ๆก่อนอันนี้1นะฮะ2จัดอันดับนักเตะยอดนิยมตลอดกาลอาจจะมีเอริกคันโตนาอาจจะมีเดวิดเบคแฮมอาจจะมีจอร์จเบสอาจจะมีไรอันกิกส์อาจจะมีพอลสโครอยคีนแต่ที่แน่ๆ โรนัลโดมันติดแน่ๆมันติด1ใน5 1ใน 5อันดับนักเตะยอดเยี่ยมตลอดกาลนักเตะขวัญใจแฟนบอลตลอดกาลของแมนยูแน่ๆ นะครับอันนี้ ขอความกรุณาไม่ต้องมาทำหล่อในโลกโซเชียลว่าอุ้ยไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยคือโดยส่วนใหญ่อันนี้ผมพูดถึงโดยส่วนใหญ่เด็กผีเขา เขาเรียกว่ามันเขายังแบบอิงกับโรนัลโดอยู่โดยที่ โรนัลโดอาจจะไม่คิดอย่างนั้นก็ได้อันนั้นเข้าใจเหมือนกันเพียงแต่ว่า เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องของโรนัลโดเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโดต้องคำนึงถึงคือจิตใจของแฟนบอลปีศาจแดงนะครับ เวลาดีเบตกันเวลาถกเถียงกันเนี่ยนะฮะขอโทษนะฮะพี่โด เขาถกเถียงกันเนี่ยว่าคริสเตียโนโรนัลโดกับเรโอเนลเมสซี่ใครเก่งกว่ากันใครเจ๋งกว่ากันนะครับใครเป็นนักเตะยอดเยี่ยมตลอดกาลอันดับหนึ่งกันแน่ เด็กผี fight ให้มึงตลอด นะครับไม่มีเด็กหงส์ fight ให้มึง ไม่มีกองเชียร์แมนซิตี้ fight ให้มึงไม่มีกองเชียร์แมนซิตี้ไปบอกโอ้ย โดแม่งเก่งกว่าเมสซี่นะอย่างงุ้นอย่างนี้โดแม่งย้ายทีมนะเมสซี่เล่นอยู่ทีมเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแฟนบอลทีมอื่นไป fight ให้มึง มีแต่เด็กผี ที่ไป fight ให้มึงแล้วหลายครั้งที่เด็กผี fight ให้มึงทั้งที่รู้นะครับอยู่เต็มอกเนี่ย ว่าเมสซี่แม่งเก่งกว่า นะครับแต่ไม่เป็นไร เด็กผีเหมือนกัน อดีตเด็กผี อดีตขวัญใจไม่เป็นไรรู้ทั้งรู้ว่าเมสซี่แม่งเก่งกว่าแม่งดีกว่า แต่ กูจะไป fight ให้กูจะไปดีเบตให้กูจะไปเถียงให้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดแม่งเก่งกว่า ลีโอเนลเมสซี่แล้วมันไม่ใช่แค่แฟนบอลอดีตนักเตะของแมนยูผู้เกี่ยวข้องหรือแม้แต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเองก็พูดแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามึงย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเรียกว่า ไม่มีศักดิ์ศรีครับผมบอกให้เลยเหมือนกับการเขียนด้วยมือแล้วลบด้วยตีนถ้าจะกระทำแบบนั้นถ้าอยากจะเป็นหมาอยากจะเป็นงูเห่าเอาที่มึงสบายใจครับไอ้สัตว์